สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมาทำซุปมะเขือ ซุปมะเขือจ้า วันนี้ทำซุปมะเขือนะคะ ซุปมะเขือของเราก็จะมีกุ้งแห้งนะคะ อันนี้กุ้งแห้งจ้า กุ้งแห้งเราจะไปคั่วใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ ใส่น้ำมันนิดเดียว เราจะมาใส่ครกตำก่อนจ้า อันนี้คือซุปมะเขือแบบเงี้ยนมะเขือ ยำมะเขือนะคะ แล้วแต่นะคะ <coughs> เราจะใส่ไปในครกแล้วเอามาตำจ้า เครื่องปรุงก็มีหลายอย่างอยู่นะ ก็จะมีอันนี้จะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูซอย แล้วก็จะมีหอมซอย อันนี้ใส่เป็นสุดท้ายนะ ไม่ต้องตำนะคะ ทำไมถึงไม่ตำพริก เพราะว่าเราจะใส่น้ำยำ เราไม่คั่วพริกกระเทียมนะคะ เราจะใส่น้ำยำเข้าไป เดี๋ยวทีนี้ขอตำกุ้งแห้งก่อนนะคะ กุ้งแห้งเนี่ย เอาไปคั่วใส่น้ำมันนิดหน่อย ใส่น้ำมันนิดเดียวทีนี้ตำ ตำพอ พอบุบๆตำพอมันละเอียดไม่ละเอียดมากนะคะ ตำไม่ละเอียดมากจ้า เราตำพอให้มันแตกๆก็พอแล้วจ้ะ เพราะอันนี้เป็นกุ้งแห้งลูกอันเล็ก กุ้งแห้งอันเล็กนะคะ กุ้งแห้งตัวเล็กมาก เราตำประมาณนี้นะจ๊ะ ตำประมาณนี้นะคะ ตำประมาณนี้จ้า ทีนี้เราใส่อะไร ทีนี้ใส่มะเขือ มะเขือเนี่ยเอาไปต้มซะก่อนนะคะ อันนี้เพิ่งต้มเสร็จใหม่ๆจ้ะ ทีนี้เราจะใส่มะเขือเข้าไปนะคะ ใส่มะเขือใส่หมดไปเลยจ้ะ ใส่มะเขือเข้าไปต้ม เอ้ยไม่ใช่ ใส่มะเขือเข้าไปตำ ต้มแล้วมะเขือ ทีนี้เราจะตำ เราจะบี้บี้มะเขือเข้าไปในกุ้งแห้งของเรานะคะ ก็บี้บี้มะเขือเข้าไปจ้ะ อันนี้เป็นซุปมะเขือจะเป็นว่ายำมะเขือก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าสูตรใครสูตรมันนะคะ แล้วแต่ใครจะทำสูตรอะไรก็แล้วแต่ทำแล้วออกมาแล้วมันอร่อยก็ใช้ได้แล้วจ้ะ ไม่ว่าจะสูตรไหนนะคะ เราตำให้บี้ให้มัน โอ้ยหอมมากเลยหอมกุ้งแห้ง ตำให้มันบี้บี้ให้มันละเอียดก่อนจ้ะ เราก็จะใส่อ่าเดี๋ยวเราขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ใบโหระพาเข้าไปจ้ะอ้าวโอเคแล้วทีนี้โอเคแล้วทำยังไง โอเคแล้วจะทีนี้เราจะมาใส่น้ำยำจ้ะ น้ำยำนะคะ น้ำยำซื้อมาสำเร็จรูป น้ำยำใส่เข้าไปจ้า น้ำยำซีฟู้ดนะคะ ใส่เข้าไปจ้า ใส่ประมาณสามช้อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม เพิ่มเครื่องปรุงจ้า เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเครื่องปรุงนะคะ อ่าปิดไปฝาไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาเพิ่มน้ำปลา เพิ่มน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนไปเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าไปด้วยจ้ะ ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำมะนาว ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวสักสองช้อนก่อนเดี๋ยวเรามาชิมจ้ะ ทีนี้เราจะมาใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้า ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะคะ เพื่อความแซ่บนัวจ้ะใส่น้ำปลาร้าไปจักสองสามช้อน ใส่น้ำปลาร้าจักสามช้อนจ้า ทีนี้ ทีนี้เราก็ขอใส่น้ำไปนิดนึงอันนี้คือน้ำร้อนนะคะน้ำร้อนนะคะใส่ขอใส่น้ำไปจักสองช้อน ทีนี้เราก็มากระบี้กระบี้ทำให้มันเข้ากันจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมจ้า ทีนี้ก็ชิมได้นะคะทีนี้ก็ชิมได้เลยจ้า อืมอร่อย ขอน้ำปลาร้าอีกนิดนึง โอ้ยอร่อย ขอน้ำปลาร้าอีกช้อนหนึ่งพอละ ทีนี้ก็พอละทีเนี้ย ทีนี้เดี๋ยวเรามาใส่หอมนี่คือหอมซอยนะคะหอมซอยหอมแดงซอยกับพริกซอยนะคะเราใส่เข้าไปมันจะเพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีกอ่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ เราก็จะมาใส่ใบโหระพาเข้าไปด้วยจ้ะใส่ใบโหระพาเยอะเลยนะคะใส่โหระพาเข้าไปเดี๋ยวเรามาชิมจ้ารสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะคะ ทีนี้เราใส่เครื่องเข้าไปรสชาติมันก็จะเปลี่ยนแล้วละจ้ะ เพิ่มความเผ็ด เพิ่มความหอมเข้าไปกับใบโหระพา นะทำให้มันเข้ากันก่อนจ้า โอ้ยกลิ่นหอมมากเลย อืม ทีนี้มาชิมค่ะขอชิมก่อนนะคะจะมา เราจะมาชิมก่อน อืมอร่อย อร่อยจ้า อร่อยแค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหอมมากเลยหอมกุ้งแห้ง โอ้ยอร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็ใส่จานได้เลยนะคะ มาจ้ามาใส่จาน สูตรนี้ก็อร่อยนะคะลองดูนะคะ สูตรนี้ก็ไม่ ไม่ผิดหวังจ้ะสูตรนี้ก็อร่อยเหมือนกัน โอ้โห เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่ หอมกุ้งแห้งมากเลยหอมกุ้งแห้งจ้าน่ะเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ยำบักเขือ เงี้ยนบักเขือหรือว่าซุปมะเขือนั่นเองจ้า จ้าไปแล้วจ้าแค่นี้แล้วจ้าบ๊ายบายจ้า